สมบัติก่อนเชิญครับผม
ครับ คือเราจะมีเลือกตั้งหรือไม่มีเลือกตั้งเนี่ย ประชาชนจะเป็นคนกำหนดครับ แต่นี้ปัญหาสถานการณ์ตอนนี้คือว่าคนจำนวนหนึ่งเนี่ย สิ้นหวังและไม่มีความหวัง ต่อระบบการเลือกตั้ง นะครับ ดังนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้พยายามที่จะฉุดรั้ง หรือยืด กระบวนการเลือกตั้งนี้ออกไป คำถามก็คือว่าทำไมคนไทยที่เคยเชื่อมั่นในระบบการเลือกตั้งเนี่ย ก็เลือกตั้งกันมาโดยตลอดนะแต่ก่อนก็เสียเลือดเสียเนื้อกันถึงขนาดว่า จะเอามีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้ง จนมีตัวแทนมาจากการเลือกตั้งทุกระดับนะครับรวมถึงสวด้วยนะครับ แต่ทำไมคนเหล่านี้จำนวนหนึ่งถึงสิ้นหวังต่อระบบการเลือกตั้ง นั่นก็เพราะว่า ระบบการเมืองเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความหวังไม่ได้หรือไม่เพียงพอ แต่ว่าในสังคมเราในปัจจุบันนี้เนี่ยเรายังมีความจำนวนไม่น้อยที่ยังเชื่อมั่นในระบบการเลือกตั้งซึ่งผมเชื่อนะครับว่าคนที่เชื่อมั่นว่าการเลือกตั้งเป็นระบบที่ ถูกต้องถูกหลักการที่สุดเนี่ยเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ ทีนี้เราจะละเลยคนที่สิ้นหวังนี้ได้อย่างไรผมคิดว่าเราละเลยเขาไม่ได้นะฮะในสังคมปัจจุบันโดยเฉพาะปัจจุบันนี้ คนกลุ่มนี้นี้ล้มรัฐบาลนะครับแม้ว่าเขาจะจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้แต่ว่าเขาล้มรัฐบาลได้แน่นอนและทำให้รัฐบาลบริหารไม่ได้ ข้อเสนอของผมก็คือว่า เราจะต้องทำให้คนเหล่านี้มีความหวัง ข้อรูปธรรมที่หนึ่งผมเสนอให้มีตัวแทนกลุ่มจากกลุ่มนี้อย่ากลุ่มใหญ่นะครับอาจจะสักประมาณ10ท่าน ไปเยี่ยมพูดคุยกับพรรคการเมืองต่างๆเพื่อขอให้เขาพัฒนาปฏิรูปพรรคการเมืองของตนเอง เพื่อที่ จะเป็นการส่งสัญญาณ ให้ประชาชนที่มองอยู่ภายนอกอย่างไม่ค่อยมีความหวังนั้นเนี่ยเขาเริ่มมีความหวังได้นี่คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง ผมเห็นสถานการณ์การเผชิญหน้ากันระหว่างฝ่ายต่อฝ่าย ผมแปลกใจมากที่เราไม่มีเวทีเหมือนกับสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ เวทีที่สามารถเอาคนสองฝ่ายมีตัวกลางนะครับ อาจจะเป็นสถาบันพระปกเกล้าก็ได้ผมคิดว่าน่าจะเสนอตัวขึ้นมา ใช้เวทีนะครับ ทีวีออกถ่ายทอดสดผ่านทีวีแล้วให้เกิดการสนทนากัน ว่าด้วยเรื่องของการปฏิรูป ผมคิดว่าการที่คนไทยเนี่ยได้เห็นว่าคนมันคุยกันได้เนี่ย คนไทยพูดภาษาเดียวกันและคุยกันได้สิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดความหวัง นะครับเกิดความหวังขึ้นมานะครับอันนี้เป็นข้อเสนอเรื่องทีวีนะครับ การพูดคุยในทีวี อย่างไรก็ตาม ผมมีความเห็นว่า สถานการณ์ในปัจจุบันนั้นเนี่ยไม่มีอะไรที่จะดึงดูด และเป็นศูนย์กลางมากไปกว่าการเลือกตั้งแล้ว ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจัดเวทีเสวนาสาเสวนาอะไรทั้งหลายเนี่ยผมไม่เชื่อว่าจะเป็นกระแสได้ นะครับ ดังนั้นประเด็นใจกลางจึงเป็นประเด็นเรื่องการเลือกตั้งครับ ขอบพระคุณครับ